สวัสดีครับ อยู่กับเต้ช่อง PT P3 เดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็อยู่กับ 7 Day to Live นะ ก็คือไออยู่รอดภายใน 7 คืนนะครับ ตอนนี้เขาก็เหมือนเปลี่ยนใหม่นะครับน้องๆจากที่ว่า เราอยู่ให้ครบ 7 วันเนาะเราจะมีฮอมาช่วยนะครับ ตอนนี้คือเราจะต้องไปทำวิทยุนะครับ แล้วก็ต้องไประเบิดพลังงานครับ ยิ่งถ้าเราเล่นในโหมดที่เป็นเกี่ยวกับไอ้ดาวเลือดเงี้ยครับ มันจะได้ 2 ถ้วยนะครับ ซึ่งเราจะต้องไประเบิด พลังงานก่อนน้องๆแล้วก็ ไอ ตามหาถ่าน 3 ก้อนนะครับ แล้วก็เสาอากาศนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะ คือเต้ก็งงเว้ยน้องๆแต่ว่าคือเขายังไม่ได้แก้นะครับ ไอ้ตู้เซฟเขาก็ยังไม่มีเลข0อยู่ดี ก็ต้องมาสุ่มดูครับว่าไอ้ตอนที่เครื่องบินตกอะครับ มันจะมีเลข0หรือเปล่า ถ้ามันไม่เลข0มันไม่มีเลข0นะ ก็เล่นต่อเลยครับ แต่ถ้ามันมีเลข0คือเต้ก็ออกเลยนะแล้วคืออันนี้ก็ได้ลงมาประมาณ 2-3 คลิปแล้วครับน้องๆคือเต้ก็ต้องการเนาะว่ามันจะไปยังไง มันจะไปได้แนวไหนนะครับ เพราะว่าไอ้หินก้อน C อ่ะเต้ตอนนี้เต้เจอแล้ว แต่คือปัญหาคือเราอ่ะจะต้องมาหาไอ้ก้อน B เนี่ยที่มันอยู่ในตู้นิรภัยนะ เพราะว่าถ้ามันมี0อ่ะ มันก็เปิดตู้นิรภัยไม่ได้ ซึ่งตู้นิรภัยแม่งไม่มี0เว้ยน้องๆ แล้วจะไปกดยังไงเนาะ ก็ไม่เห็นเขาแก้นะ หรือว่าเขาจะสุ่มหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นโหมดนี้นะ มันจะได้2ถ้วยใช่ไหม ถ้าเราไม่ ประกอบวิทยุครับ คือไม่ต้องหาถ่าน เราก็ไประเบิดพลังงานนะ แต่เราจะได้แค่1วินนะครับ แต่ถ้าเราทำครบแล้วก็จะได้2วินนะ แต่เต้ยังไม่ลองทำที่ว่าไม่ระเบิดพลังงานนะ ดูว่าจะได้2วินหรือเปล่า อันนี้นะครับก็จะเป็นถ่านก้อน A บ้านหลังเล็กนี่นะ เนี่ยจะเป็นถ่านก้อน A นะครับ เนี่ยตอนนี้เต้ได้ละก้อน A นะ แต่ว่าเพื่อนเราก็สามารถเก็บได้นะครับ เหมือนกับว่าที่ซ้ำกันนะมันเก็บกันได้นะ ก็คือของใครของมันประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนเราก็สามารถเอามาให้เราได้เหมือนกันครับ เหมือนอย่างเมื่อกี้นะ ถ้าเราเก็บ ฐานเมื่อกี้บ้านหลังเมื่อกี้เป็นก้อน A ใช่ไหม เพื่อนเรามาเก็บ 3-4 คนก็จะเป็นก้อน A หมดครับ ส่วนตู้เซฟนิรภัยใครเก็บก็จะเป็นฐานก้อน B หมดนะ ประมาณนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเต้ไปนี่เลย อันนี้คือก็คร่าวๆเลยเนอะ เพราะว่ามันก็จะเก็บเนี่ยประมาณนี้ครับ เก็บอันนี้เก็บก้อน A ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูก้อน B ครับ ก้อน B ก็คือวันที่2เครื่องบินมันจะล่อนลงมาเว้ยน้องๆ อันนี้เต้ก็ไม่ต้องดูหรอกไปดูคลิปเก่าก็ได้นะ คือหลายๆคนเขาก็แบบรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าวันที่2เครื่องบินมันจะตกมันจะสั่นสะเทือนในเกาะเลยครับ ก็คือมันจะได้ยินเสียงเลยแหละ แล้วก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าพอเราไปเอาโค้ดรหัสเครื่องบินแล้วเราวิ่งไปจุดไหน มันจะมีจุดขาวครับน้องๆ เดี๋ยวเต้ ไปเลยละกันเนอะเพื่อการไม่เสียเวลา เพราะว่าลงหลายคลิปก็ไปหาตอนนี้จนเต้ครบแล้ว เต้ก็ดูหลายช่องนะก็ไม่มีนะครับน้องๆ ก็อยากรู้เหมือนกันด้วยความข้องใจนะก็เอาจนได้นะครับ ฐานครบ3ก้อนแล้ว แล้วอ๋ออันสุดท้ายคือทำเสาอากาศวิทยุนี่เองนะครับ เสาอากาศวิทยุเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าทำยังไงนะ งั้นเราไปดูเมื่อกี้นี้ฐานก้อน A แล้วใช่ไหม เราไปดูที่ฐานก้อน B แล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับน้องๆหลังจากที่เราได้โค้ดของเครื่องบินแล้วครับที่มันตกข้างบ้านนะเราก็มาหาตู้นิรภัยนะครับตู้นิรภัยมันจะขึ้นจุดสีขาวนะครับจุดสีขาวจะมี2จุดน้องๆก็จะมีตู้นิรภัยกับลิลีน่านะครับอันนี้เราต้องดูด้วยครับถ้าเรามีเลข0เราจะกดในตู้ไม่ได้นะก็เอาแค่ถ้วยเดียวพอละกันแต่ว่าถ้าอันเนี้ย เนี่ยดีนะโค้ดได้ไม่ได้0นะครับก็ยังเปิดได้อะไรได้นะก็ฐานก้อน B จะอยู่ในตู้นี้นะครับน้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปหาก้อนสุดท้ายนะครับก้อนสุดท้ายก็จะอยู่ในเหมืองครับน้องอยู่ในท่อนะครับโอเคงั้นเราไปเลยดีกว่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับก้อน B นะครับน้องๆเราไปลงเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่านะครับเพราะว่าคือตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ทุกทีการลงท่อลงเหมืองอะครับเราก็จะไอ้นี่นะเดี๋ยวเต้แวะมาระเบิดก่อนให้ดูก่อนนี่ระเบิดเสาพลังงานครับ ก็การสร้างอะไรก็เต้ลงไปคลิปก่อนแล้วแหละอันนี้ก็เอาเคลียร์ทีละอันก่อนเราจะได้ไปลงเหมืองได้สบายใจนะครับแต่ก่อนนะลงเหมืองหรือลงท่อน้องมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันจะลงได้เลยนะแต่ตอนนี้คือเราต้องมาทำบันไดเชือกนะครับบันไดเชือกก็อยู่ในโหมดที่มันเป็นรูปใบไม้อะน้องตอนที่เราคราฟของอะสร้างของอะเป็นรูปใบไม้แล้วก็อันนี้โทเทมนะเต้ก็เอาพอเต้ไปแปะไว้แล้วเต้ก็ไปวางที่อื่นนะครับก็คือต้องไปวางไว้ที่บ้าน ไอ้บ้านที่วิทยุไงมันจะได้จำง่ายนะพอเราหาเสร็จของเสร็จเราจะได้ไม่ต้องแบบมาต้องมาหาตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยไอ้อย่างเมื่อกี้นะที่เต้ไปเอากลับมาเนี่ยพอเต้ปักไอ้ตรงเสาไอ้นี่ไว้เสาพลังงานเนี่ยน้องไอ้ทางซ้ายนี่ก็เป็นเครื่องบินนะครับที่มันตกนะไว้อยู่แถวบ้านใกล้เคียงเราเนี่ยครับแต่ว่าโหมดเนี้ยโหมดที่เต้เล่นอันเนี้ยคือเราจะต้องสร้างโทเทมเองนะซึ่งโทเทมเนี้ยมีความสามารถก็คือ นี่เต้เจอบ้านแล้วเต้ต้องปักไว้ก่อน อ้าวใกล้ไปว่ะ งามไส้แล้ว คือไงวะเนี่ย อ้าวหายไปเลยเว้ยน้อง ต้องสร้างใหม่ เดี๋ยวต้องสร้างใหม่เว้ย สร้างปักแม่งแถวนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบ้านวิทยุไงน้องๆเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องแบบหลงอะไรอย่างนี้นะครับ ในเราเจอแล้วอย่างเงี้ยโทเทมเห็นป่ะไอ้จุดสีน้ำตาลตรงนั้นอ่ะก็คือโทเทมเรานะ เดี๋ยวเต้สร้างก่อนไอ้โทเทมที่เต้วางไว้ที่บ้านนะครับไอ้สีน้ำตาลแต่ถ้าวางโทเทมตรงนี้อีกมันก็จะเป็น2จุดนะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่แบบเราต้องมาวิ่งหาน้องเพราะว่าบางทีอ่ะมันอยู่บางวันที่มันเจอหมอกอ่ะซึ่งมันมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย แล้วคือแบบอันเนี้ยเต้ได้เล่นตัวสุดท้ายอ่ะที่มันใช้เศษ1,000อ่ะซึ่งมันโอเคนะมันโอเคเลยแหละ ในแบบ เต้ว่ามันความ แตกต่างกันมันต่างกันน้องๆอย่างไอตัวเนี้ยเต้รู้สึกว่าการลงท่อมันดีครับเพราะว่ามันลงท่อแบบ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยแบกข้าวไปอย่างเดียวไม่ต้องกลัวหนาวกลัวอะไรเลยวิ่งแม่งอย่างเดียวเลยแล้ววิ่งแบบได้ยาวๆเลย อ้าว เต้หน้าโดน monster กัดตูดแล้ว ไหนวะอยู่ไหนวะ แล้วดูของเต้นะโคตรถึกอะเห็นปะ เอาจริงอะตอนแรกแบบเต้ชอบตัวเกนมากนะแต่ตัวเกนแม่งไปไหนไกลไม่ได้เว้ยน้องยิ่งลงท่อนะยิ่งอนาถเลยแม่งหนาวง่ายมากแต่ว่าคือมันมีปืนอะซึ่งป้อมปืนมันแบบถ้าเราอยู่ในบ้านแบบ ตอนแรกๆอะเหมาะเลยครับที่ว่าอยู่7วันอะแต่ไม่ต้องอะไรนะเต้วิ่งหาป้อมปืนอยู่บ้านปลูกมันแม่งอยู่บ้านครบ7วันเต้ได้ถ้วยแล้วเว้ยแต่ตอนนี้คือมันจะต้องออกมาหาแบบฐานวิทยุอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราก็ต้องมาหาเสาระเบิดพลังงานอีกโอ้โหไร้เกณฑ์นะมันวิ่งออกแป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่งเหนื่อยแล้วอะซึ่งแบบเสียเวลามากอะคือวันหนึ่งมันทำอะไรไม่ได้เลยอะน้อง ได้สร้างโทเทมก่อนวางไว้ก่อน จะได้รู้นะครับว่าอยู่ไหนนะครับโอเคภารกิจของเราต่อไปเดี๋ยวเราไปลงท่อนะไอ้ท่อเราก็ คือตอนแรกอะเต้หาฐานก้อนสีเว้ยมันอยู่ไหน ที่ไหนได้มันไปอยู่ในท่อนะแล้วมันก็ไปอยู่กับไอ้ตัวไอ้ชื่ออะไรนะชื่อเลนอะไอ้ตัวที่ว่าเราเคยไปคุยอันนี้เต้ลงมาในท่อให้ดูเลย <laughs> นะครับก็ไอ้ตัวเลนอะน้อง มันนี่ไอ้ตัวที่ quest ทำ quest ผ่านตอนแรกนะที่ว่าน้องมันบอกว่าพี่มันอยู่ในหลุมอะแล้วมันตามหาพี่มันอะไอ้น้องมันก็ตายพี่มันก็ตายนะโหแบบชีวิตอาภัพมากเลย อันนี้โอเคเต้คือมาเอาฐาน C แล้วครับฐาน C แล้วเราก็ออกได้เลยนะเราก็วิ่งขวาออกมานะครับก็บ้านเอลีน่านะเอลีน่าเขาก็เหมือน warp ให้เราขึ้นมาปากท่อนะครับน้อง แต่เราออกกันดีกว่า อันนี้เราก็มาคุยกับเขานะครับแล้วก็มองผ่านกระจกนะออกจากท่อแต่ก่อนนะครับการออกจากท่อเนี่ยเราจะ warp ไปที่บ้านเราเลยนะแต่ตอนนี้เต้บอกเลยการออกจากท่อน้องต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามัน warp บนท่อนะเผื่อ warp ขึ้นไปตอนกลางคืนพอดีตายเลยน้องๆแล้วบางคนที่แบบเล่นตัวอาชีพอื่นอย่างเงี้ย monster แม่งแบบเอาเรื่องอยู่อะครับแล้วแบบพอมันลุมกันอะมันจะจับอะน้องๆไอ้แมวมันจะจับเราห้อยไปห้อยมาจับเป็นหลายรอบเลยนะประมาณนี้นะ โอเคไปกันต่อครับน้องเอา เนี่ย พอเนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยมันชอบสลบข้ามวันให้เราอย่างเงี้ยมันเร่งวันให้เราจะแพ้หรือยังไงไม่รู้นะครับโอเคเราอย่างน้อยเราก็นี่แหละได้ละได้ ABC แล้วถ่าน3ก้อนแล้วนะถ่านเราได้3ก้อนแล้ว เดี๋ยวก็เหลือเสาอากาศนะครับเดี๋ยวเราทำเสาอากาศนะแล้วเราก็ ไปลุยได้ อันนี้ก็วิ่งกลับบ้านครับสบายใจแล้วน้องๆตอนนี้เพิ่งจะวันเอาไม่ใช่วันที่ 5แล้วนะตอนนี้นะ ก็เหลืออีก2วันนะครับก็คือ6กับ7นะถ้าเรา เรียกว่าอะไรถ้าเราปักเสาตั้งแต่วันที่5นี้เลยนะเราก็จะได้ พรุ่งนี้เลยจบเกมเลยประมาณนี้ เราวิ่งไว้ก่อน วิ่งแซงหมูป่าน้องๆไอ้หมูป่านะเต้จะบอกให้นะว่าเวลา <laughs> เอาเนื้อไปย่างนะกินไปโหแทบไม่ขึ้นเลยนะพลัง แล้วกลับบ้านครับบ้านอันนี้คือเต้เล่นโหมดไอ้ ไม่ใช่ฝันร้ายอะไรดวงดาวสีเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็เราที่ทำบ้านแบบนี้คืออย่างน้อยเราก็ปลอดภัยกับไอ้พวกที่ตัวเดินนะครับเต็มที่เราก็โดนแบบไอ้พวกที่มันลอยขึ้นมาเฉยๆประมาณนี้นะ อ้าวเนี่ยโทเทมมันมาอยู่ในเบ้าแต่ตอนแรกไม่มีเนาะ บั๊กหรือเปล่านี่ครับน้องๆเราก็มาหลอม กัน มา อ้าว อ๋อปะโถเอ้ยก็ว่าทำไมมันหลอมไม่ได้น้องๆ เตาไม่มีไฟเติมไฟก่อน โอเคครับ เบ้าหลอมเดี๋ยวเรามาทำเสาอากาศกันนะ เสาอากาศเราก็จะต้องไปหา แร่ทองนะครับน้องต้องใช้แร่ทองด้วยนะครับ นี่เราต้องสร้างอันนี้นะครับ1อัน แล้วเราก็ไปสร้าง เสาอากาศกันอยู่ตรงไหนเอ้ย เห็นไหมมันต้องใช้แท่งทองมาหลอมนะนี่เสาอากาศครับ ป๊าบ นะเสาอากาศได้ครบแล้ว A B C D เอ้ยไม่ใช่ A B C แล้วก็เสาอากาศนี่โอ้โหยังกระหลอดดูดน้ำนะ เราไปลุยกันดีกว่าไปอันนี้แท่งทองคำที่ได้ขุดไว้นะเก็บไปไปลุยครับน้อง ผ่านสักที เอาจริงๆนะงมอยู่ตั้งนานแล้วครับเล่นกันโอ้โหไม่รู้กี่รอบเลยนะ เล่นจนวินแล้ววินอีกตอนแรกก็อนาถหน่อยน้องๆเอาจริงๆอ่ะได้บอกเลยว่าอันนี้ไม่รู้นะว่า <laughs> ผู้พัฒนาเกมเขามาดูหรือเปล่าครับเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ คือเขาบอกว่าตั้งแต่อายุ5ขวบขึ้นไปได้มั่นใจเลยเอาไม่ต้องเอาเลยเอาแค่10ขวบก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำแบบเนี้ยคือเอาชีวิตรอดให้ได้7วันคือสำหรับเด็กๆมันก็ยากอยู่แล้วครับส่วนอันเนี้ยเต้ว่าน่าจะเปลี่ยนโหมดให้มันแบบไม่ต้องเหมือนกันน้องๆถ้าแบบอันไหนอยู่ครบ7วันก็7วันเนอะเด็กๆมันจะได้เล่นได้เนอะอันนี้แม่งโอ้โหเอาซะงงเลยครับน้องๆแล้วดูดิ เนี่ยแล้วแต่ละที่อ่ะคือมันต้องคีย์เวลาเลย create เวลาเลย แล้วบางคนที่ไม่ได้มีตัวละครแบบเนี้ยคือแม่งวิ่งแป๊บเดียวแม่งหนาวเลยนะแต่เกมเขาหรือว่าเขาอาจจะทำให้มันยากขึ้นหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะแต่เพราะว่ามันมีพวกที่ทำบั๊กด้วยอะไรด้วยที่ได้เจอนะครับ มันก็ทำให้เกมมันไม่ค่อยน่าเล่นนะตอนแรกเต้ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยนะพอเจอบั๊กที่แบบเขาทำไงกันไม่รู้นะคือเข้าเข้าออกออกไปแม่งเข้าแล้วแม่งก็ออกมาแม่งก็ได้ถ้วยเข้าแล้วก็ออกมาแม่งก็ได้ถ้วยอ่ะเต้ก็งงแต่เขาปรับแบบนี้มาก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ไอ้ตรงเขียวๆนี้เราก็เอาเสาอากาศโปะโปะเรียบร้อยครับน้องๆแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เขาก็จะบอกนะครับว่าโอเคนะ เดี๋ยวมารับนะประมาณนี้นะอยู่ตรงไหนนะอะไรประมาณเนี้ย ว่าแบบมี เหมือนกับ มีผู้รอดชีวิตไหมหรือว่าอะไรไหมเขาจะมาทางตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย เห็นปะโอเค อันนี้พอเข้าใจแล้วเนาะก็เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็เราไประเบิดพลังงานเนี่ยครับตามหาถ่าน3ก้อนแล้วก็มาทำเสาอากาศคือตอนแรกแบบเต้ก็ยังงงๆอยู่นะคือตอนนั้นน่ะไปเล่นกับต่างชาติเว้ยน้องด้วยความก็อยากรู้นะพอมันบอกว่า แบบเราเอาถ่านมาใส่แล้ว A B C แล้วเรียบร้อยมันบอกให้เต้สร้างเตาอบเว้ย เตาอบคืออะไรวะงงไปหมดเลยแล้วแม่งแปลมาว่าเป็นเตาอบเว้ยน้องเอาที่ไหนได้นะเราต้องมาทำเสาอากาศนะครับน้องคือเต้ก็ว่าอยู่ว่าอะไรวะมึงจะรอดชีวิตแบบอะไรมาช่วยอะไรเงี้ยเอาเตาอบมาทำไมวะ อ๋อที่ไหนได้คือแม่งเสาอากาศนะครับแล้วแบบใน Roblox เขาก็ยังแปลแบบไม่ได้เสถียรมากอะน้องก็ยังแปลแบบงงๆบ้างบางทีต่างชาติก็คุยกันไม่รู้เรื่องอะครับอย่างน้อยน้องๆก็ เรียนภาษาอังกฤษนิดหน่อยก็ดีนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอดีกว่าตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะ โอเคครับน้องๆ เรารอครับรอเวลาเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้ <laughs> เดี๋ยวจะลองดูนะว่ามันมาเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยเห็นป่ะ ปั๊บ เพราะว่าเมื่อคืนเราอ่ะมันเราไปประกอบก็คือวันที่5เนาะนี่เห็นป่ะเดี๋ยวพอตอนเช้ามันจะขึ้นวันที่6แต่ก่อนนะครับมันจะขึ้นวันที่7นะที่แบบเราอยู่รอดแล้วเครื่องบินมันจะมานะครับในช่วงวันที่7นะแต่ตอนนี้คือเราสามารถหาของได้ไวขนาดไหนน้องๆวันที่4ก็ได้วันที่3ก็ได้คือเราก็จบเกมไวเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันจะได้ถ้วยหรือเปล่านะครับเต้จะกดออกให้ดูนะแต่ว่าคือเต้ลองแล้วมันได้น้องๆก็คือ5เนี่ย วันที่5นะครับ แล้วเต้บอกอะไรให้เว้ยน้องๆพอดีอ่ะพอเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเล่นหลายคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเต้ก็เลยลองกดออกไปถ้าเรากดออกในตอนที่เราอ่ะยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเรา ไม่ตายครับน้องเราก็เข้ามาเหมือนปกติได้ครับเหมือนแบบเกมหลุดอะไรหลุดอะไรเงี้ยเราสามารถเข้ามาได้แล้วอีกอย่างตรงว่าอะไรรู้ไหมอ่ะอันเนี้ยมาแล้วเห็นปะ ภาพ เดี๋ยวเราก็พอเราไปขึ้นฮอนะมันก็จะเป็นฉากที่แบบตั้งแต่ตอนแรกเลยอะเริ่มก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นต้องมาหาของอะไรแบบเนี้ยครับ ก็จะเป็นฉากขึ้นไปผลักอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะเหมือนจะให้เราเล่นต่อได้น้องๆปกติซึ่งมันจะมี quest ที่อยู่25วันด้วยนะครับ quest 25วันเราก็เล่นโหมดง่ายก็ได้น้องๆแป๊บเดียว25วันไวจะตาย วิ่งตากฝนบ่อยๆก็ได้ครับมันจะได้ข้ามวันบ่อยๆโอเค เรียบร้อย ก็จะเป็นฉากเหมือนตอนที่เขายังไม่มาอัพเป็นอันนี้นะ ขึ้นไปครับแล้วมันก็จะผลักเราลงมาเหมือนเดิม เนี่ย โอเคก็คืออันนี้คือจบแล้วแล้วเดี๋ยวเต้จะลองกดออกให้ดูนะครับว่าเราจะ ได้2ถ้วยไหม ตอนนี้ก็มันก็ผลักเราร่วงลงมาเหมือนเดิม ไปละ อันนี้เราจบตั้งแต่วันที่คือเช้าวันที่6นะครับ ก็ไม่ถึงต้องรอวันที่7นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะครับ เดี๋ยวได้กดออกเลยดีกว่า กดออกไปดูนะครับน้องๆ นะครับ ออกเข้าใหม่แล้วก็ได้ถ้วยนะครับน้องๆโอเค เราถือว่าได้ถ้วยนะครับ อันนี้ ได้2ถ้วยในวันที่6 โอเคนะครับ เพราะว่าตอนแรกได้ถ้วยได้มี103นะ ตอนนี้เป็น105นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงกดเข้าไปดูนะ เข้าไปดูกับ เพื่อนข้างในก่อนนะครับ ว่าเราจะ มีอะไรมากไหม <laughs> คือเต้อะเอาจริงๆแล้วเต้กดเข้าไปเว้ย แล้วคือช็อตมันคืออะไรรู้ป่ะน้อง เต้เข้าไปเสร็จเต้ไปเจอฮอเว้ย ฮอแม่งมาอีกเว้ย แล้วก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย เอ้า หรือว่าไอ้พวกนี้ที่มันทำบั๊กมันทำกันแบบนี้หรือเปล่านะ มันเข้าออกเพราะว่าไอ้เครื่องบินมันมาตลอดหรือเปล่า อันนี้เต้ไม่มั่นใจนะครับ แต่เต้ก็ลองนะครับ ลองเข้าไปอีกที เอาเครื่องบินมันมาว่ะน้อง เต้ก็เลยกะว่า เอ้ย เดี๋ยวลองดูซิว่า มันได้หรือไม่ได้นะ ที่ไหนได้ โอ้โห โคตรสวยน้องๆ แม่งเน็ตแม่งเสือกตัดก่อนนะครับ ก็ อันนี้ให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเต้กดเข้าไปเลยนะครับ ป๊าบ มาแล้ว ตัวเต้ออกจะแบบน่ากลัวหน่อยนะน้องๆ เพราะว่า <laughs> มันใส่กล้องเป็นแว่นอินฟราเรดนะ น่ากลัวเหมือนแมงวันเลยครับ แล้วต้องเป็น3จุดสีแดงด้วยนะครับน้องๆโอเคครับ นั่นเห็นเปล่า พอเราเข้ามาน้องยังเป็นจุดอยู่เว้ย เพราะตอนแรกอ่ะเรา เหมือนไปมาแล้วเนอะ แล้วจุดมันหายไปแล้วใช่ไหม แต่พอมาครับ เต้เข้ามานะ เต้ก็เจอจุดนะครับ แวบ แวบ เพราะว่ามันเหลืออีกประมาณแค่คืนเดียวอ่ะน้องเห็นปะ แม่งเหลืออีกแค่คืนเดียวเสร็จปุ๊บ เต้ก็เลยเฮ้ย หรือว่าพวกแม่งทำบั๊กกันแบบนี้วะ อะไรแบบเนี้ยนะ เต้ก็เลยแบบงงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคือถามว่าตอนที่มันเข้ามามันเข้าคนเดียวนะ แต่ไอ้พวกนั้นน่ะเวลามันทำบั๊กอะครับ เหมือนมันเล่นโหมดที่ว่าบันทึกเซฟไว้น้องๆ อ้าวเนี่ยเห็นปะ ก็ไม่มีนะ ก็ไม่มีคนไม่มีอะไร เราก็ไม่สามารถขึ้นได้แล้วนะครับ อะไรอย่างงี้นะ แล้วพอดีอ่ะ พอเราเห็นแบบนี้ใช่ เต้เห็นอย่างงี้ เพราะเมื่อกี้นะเราได้2ถ้วยแล้ว ก็เป็น105จาก103ไป105ใช่ไหม เต้ก็อยากจะรอดูเว้ย ว่า เฮ้ย แม่งยังไงวะ แบบเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้เปล่า อะไรอย่างเงี้ย แบบ เอ้ย จะได้ถ้วยหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม หรือว่าเต้ออกไปเต้จะได้107ถ้วย โห ถ้าได้107ถ้วยอะรู้เรื่องเลย ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าดีแม่งเอ้ยน้องๆ อนาถมาก คืออยู่ดีเน็ตแม่งเสือกมาตัดตอนนี้พอดี โอเค งั้นเดี๋ยวเต้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยว ถ้าไงถ้าเขาอัปเดตใหม่หรือว่าอะไรใหม่เต้ก็มาดูให้ เพราะว่าตอนนี้การผ่านได้ถ้วยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เพราะแต่ก่อนอยู่แค่ 7 วันนะทำอะไรก็ได้วิ่งเล่นก็ได้ทำ quest ไปเรื่อยครับ อยู่ 7 วันก็ผ่านแล้ว แต่ตอนนี้พอต้องมาวิ่งหาเสาพลังงานต้องมาหา ABC อะไรเงี้ยก็เอาจริงๆแล้วเด็กๆก็ไม่ได้เหมาะกับเด็กมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเต้เข้ามาบางทีเข้ามากับฝรั่งนะหรือต่างชาตินะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บแม่งไม่ถึงวันที่2แม่งออกหมดแล้ว ต่อให้เป็นคนไทยด้วยน้องๆแม่งเข้ามาบางทีแม่งก็งงเว้ยพองงเสร็จแม่งออกหมดเลย บางคนก็เข้ามากินไม่เป็นกินข้าวไม่เป็น ไม่รู้เข้ามาทำอะไรก็ออกครับก็ไม่รู้เข้ามาทำอะไรกัน เต้เลยไม่ค่อยเข้ากับไอ้พวกที่แบบศูนย์วินเนาะขนาดไม่เอาศูนย์วินมาแม่งยังออกเลยน้องๆโอเคงั้นคลิปนี้เต้ฝากไว้แค่นี้ละกันครับไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าไปดูว่าจะไปอยู่กับเกมอะไรนะครับ เกมนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละเราก็หาจุดหมายปลายทางได้แล้วตอนนี้นะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัพมากมายครับ ก็เดี๋ยวรอว่าเขาจะแก้ไอ้ตู้นิรภัยได้เมื่อไหร่ ถ้าแก้ตู้นิรภัยก็โอเคหน่อยอะเพราะว่าพอเต้เข้าไปเต้เจอตู้นิรภัยที่เป็นรหัส0มันไม่มีนะเต้ก็เลยออกเลยครับ เพราะว่าก็ได้วันที่2นะแค่เครื่องบินร่วงมาประมาณนั้นแล้วค่อยแบบฟาร์มเอา ก็แนะนำครับตัวนี้ถือว่าโอเคครับสำหรับการลงท่อนะ ถ้าเป็นไอเกนนะไม่ต้องกลัวเรื่องน้อง 2-3 คืนแม่งจะขึ้นมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แล้วมันเหนื่อยง่ายครับ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยง่ายดิมันหนาวง่ายอ่ะคือแม่งต้องแวะเตาผิงแล้วเตาผิงแม่งกว่าแม่งจะขึ้นอ่ะคือแม่งเสียเวลามาก คือวันสองวันลงท่อไม่จบอ่ะไอตัวเกนนะแต่ตัวนี้ไม่ต้องกลัววิ่งอัดยาวเลยครับน้องๆโอเคงั้นไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากด้วยละกันน้องๆคนที่ยังไม่ผ่านนะก็อ๋อมันมาทำเสาอากาศนะครับ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ